ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ ทีนี้น้ำเดือดแล้วเราก็จะมาใส่ รากผักชีค่ะถ้ามีก็ใส่เลยนะคะ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ น้ำเดือดแล้วใส่ลงไปนะคะ แล้วให้เขาต้มสักพักหนึ่งก่อนให้เขา เดือดแล้วมีกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ ทีนี้เราก็มาเตรียมน้ำพริกเผาค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำอุ่นลงไปนิดนึงนะคะน้ำพริกเผา เดี๋ยวเราจะได้ละลายน้ำพริกเผานะคะ ทีนี้ก็จะมาใส่เห็ด อันนี้นะคะเขาเรียกเห็ดอะไรจำชื่อไม่ได้แล้ว จริงๆมีเห็ดอะไรก็ใส่ได้ค่ะ เห็ดนางฟ้าเห็ด ภูฐานเห็ดอะไรก็ใส่ได้นะคะ ทีนี้เราจะใส่เห็ดสองอย่างอันนี้ใส่ตรงนี้แล้วก็ใส่ เห็ดฟางนะคะอันนี้เห็ดฟางค่ะ เดี๋ยวให้เขาเดือดนะคะ ทีนี้ก็จะใส่น้ำพริกเผาค่ะ แล้วใส่น้ำตาลหน่อยนึงนะคะ บีไฟอ่อนนิดนึงก็ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่เกลือสักนิดนึงนะคะ มะเขือเทศนะคะ พอดีที่บ้านมีเราก็เลยใส่ลงไปเดี๋ยวรสชาติจะได้เข้มข้น แล้วก็เดือดขึ้นมาอีกที เราก็จะใส่กุ้ง กุ้งอันนี้เราแกะแล้วเราจะเอามันกุ้งไว้นะคะมัน กุ้งที่อย่างนี้ค่ะตรงหัวเนี่ยเราผ่าเอาเส้นดำออกแล้วหัวกุ้งเราก็เอาถุงดำๆออกนะคะแล้วก็เอาน้ำมันมันเอาไว้ค่ะ น้ำแกงเขาจะได้หอมนะคะ นี่ค่ะเราทำอย่างนี้ทุกตัวเลยนะคะ พอเดือดแล้วเราก็ใส่กุ้งลงไป ทีนี้ก็เปิดเร่งไฟเร็วหน่อยนิดนึง พอให้เขาเดือดเราถึงจะคนได้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ใส่นมสดนมจืดนะคะ ใส่นมลงไปค่ะ พอเดือดเราก็ปิดไฟเลยค่ะ ใส่พริกขี้หนูนะคะ ผักชีฝรั่งนะคะ ผักชีไทยนะคะ ทีนี้เราก็จะปิดไฟเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาบีบมะนาว มะนาวบีบสุดท้ายเลยค่ะ รสชาติมะนาวยังก็จะอยู่ ถ้าเราบีบก่อนหน้า มันเดือดเดือดมากๆกลิ่นมะนาวมันก็จะหาย ใส่2 ลูก แล้วเราก็ชิมดูนะถ้าชอบเปรี้ยวเค็มหวานยังไงเราก็เติมได้ ต้องชิมนิดหน่อย กำลังดีด้วยนะ ต้มยำกุ้งน้ำข้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ